ครับผม นายทันทัศน์ผางเวชนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตำบลนิคมพัฒนา อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภู สำหรับ วันนี้นะครับ รู้สึกดีใจนะครับที่ท่านวุฒิสภาได้ลงพื้นที่เพื่อมารับ ฟังปัญหาของชุมชนและก็ข้อเสนอแนะ นะครับ ส่วนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ดีใจนะครับดีใจที่มี ผู้หลักผู้ใหญ่ระดับสภานะครับ ระดับประเทศเข้ามา รับฟังปัญหา ก็หวังว่านะครับ คาดหวังว่าปัญหาที่ท่านรับไปก็จะนำมาแก้ไข นะครับให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากครับขอบคุณครับ
ว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ทางวุฒิสภานะครับได้ลงมารับทราบปัญหาในเขตพื้นที่อำเภอนายูงวันนี้ก็หวังว่าคงจะนำเรียนนำปัญหาตรงนี้ไปเพื่อพิจารณาและแก้ไขปัญหาเป็นลำดับต่อไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผลการลงพื้นที่ของสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนอีสานตอนบน วันที่ สิบ และ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ สองวันที่ผ่านมานี้คณะของเราได้ลงที่ จังหวัดหนองบัวลำภู ในตอนเช้าเราได้ประชุม ร่วมกับ ภาคส่วนราชการ โดยเฉพาะในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องที่ดิน โดยการประชุมร่วมกับทางจังหวัด หนองบัวลำภู ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ร่วมประชุมด้วยแล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็คือคทช.จังหวัดทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม แล้วก็ในส่วนของอุทยานของป่าไม้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ของจังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งเราทราบปัญหาเบื้องต้นแล้วว่าปัญหา ในส่วนนี้ นะครับในส่วนของพื้นที่ของภูเก้าภูพาคำ นะครับที่ได้รับ มีประเด็นปัญหาแล้วก็ได้รับการแก้ไขปัญหาในระดับหนึ่งแล้วเราก็จะมาตามปัญหาเรื่องนี้ ก็ได้รับการชี้แจงจากทาง ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมจังหวัดทสจนะในเรื่องของประเด็นปัญหาต่างๆรวมทั้งในส่วนของอุทยานส่วนของป่าไม้ก็ได้มาร่วมการชี้แจงในประเด็นปัญหาต่างๆก็ทราบในระดับหนึ่ง นะครับหลังจากนั้นในตอนบ่ายเราก็เดินทางไปที่ บ้านตาดไฮ อำเภอโนนสังและก็บ้าน ดงบากของอำเภอโนนสังซึ่งพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่อยู่ใน การแก้ไข การแก้ไขในเรื่องของขอบเขตที่ดินเรื่องของเอกสารสิทธิ์ต่างๆเพราะพื้นที่สองพื้นที่นี้อยู่ในความรับผิดชอบของอุทยานและป่าไม้ซึ่งคตช.ก็ได้พยายามแก้ไขปัญหานี้อยู่ นะครับผมว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็ จะมีการดำเนินการ บันทึกข้อมูลต่างๆในการที่เราพบวันนี้ก็จะรายงานไปทางวุฒิสภาแล้วก็เราก็จะติดตามการแก้ไขปัญหาของทั้งหนองบัวลำภูและก็ของอุดรในโอกาสต่อไปครับขอบคุณครับ